หลังจากที่ทาคุมิได้รับจดหมายเรียกรวมพลจากกิลด์เขาก็รีบเดินทางไปที่กิลด์ทันที พอมาถึงก็ได้พบกับปาร์ตี้เขี้ยวเหล็กที่มารออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นบาลักก็ได้เริ่มเล่าสถานการณ์ให้ฟัง จู่ๆก็ได้มีพวกมอนสเตอร์ปีศาจมากมายแห่ออกมาจากป่า และมาโจมตีเมืองปราการเวสฟอร์ดอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดรุนที่อยู่ที่ป้อมปราการก็เลยขอความช่วยเหลือมา ทางกิลด์ก็เลยเรียกระดมพลปาร์ตี้นักผจญภัยแรงบีขึ้นไป เพื่อให้ไปช่วยเมืองปราการเวสฟอร์ดซึ่งตอนนี้ก็มีปาร์ตี้ที่ว่างอยู่เพียงแค่3ปาร์ตี้เท่านั้น ซึ่งปาร์ตี้อีกปาร์ตี้หนึ่งก็คือปาร์ตี้กุหลาบแดงที่เป็นปาร์ตี้หญิงล้วน และหลังจากที่ทุกคนมาพร้อมหน้ากัน พวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปที่เมืองปราการเวสฟอร์ดทันที ซึ่งอากาเนะกับลูลูก็ไม่ได้ไปกับพวกทาคุมิด้วย โดยทาคุมิได้ให้เธอสองคนรออยู่บ้าน และให้ไททันคอยอยู่ดูแล ระหว่างทาง ทาคุมิก็ได้มอบดาบที่เขาตีขึ้นมาใหม่ให้กับโซเฟีย ทาคุมิก็บอก ดาบนี้เป็นดาบคู่ประหนึ่งพี่น้อง เขานั้นอยากจะให้โซเฟียถือดาบอามาเทราสึเอาไว้ และใช้มันสร้างความเสียหายให้ศัตรูด้วยการโจมตีที่รุนแรง ส่วนเขาจะใช้ดาบสึคุโยมิที่พอสร้างบาดแผลให้ศัตรูได้ ก็จะสามารถโจมตีจิตใจของศัตรูได้ด้วย ซึ่งทาคุมิก็อยากจะร่วมต่อสู้กับโซเฟียในฐานะคู่หู โซเฟียที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ แต่แล้วในตอนนั้นเมเปิลก็ได้เตือนให้ทุกคนระวัง ทาคุมิที่เปิดม่านออกมาดูก็ได้เจอกับพวกมอนสเตอร์ปีศาจที่กำลังบุกโจมตีเมืองปราการเวสฟอร์ดอยู่ ซึ่งพวกมอนสเตอร์ปีศาจก็พยายามที่จะปีนกำแพงเข้าไปด้านใน อีกทั้งก็ยังมีมอนสเตอร์ที่บินได้ด้วย จนในตอนนี้มีพวกมอนสเตอร์บางส่วนหลุดเข้าไปในเมืองแล้ว ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ได้ร่วมมือกันจัดการกับพวกมอนสเตอร์ปีศาจที่อยู่รอบกำแพง ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามอนสเตอร์ปีศาจนั้นจะมีจำนวนที่เยอะมาก ไม่ว่าพวกเขาจะจัดการไปมากเท่าไหร่ มันก็ไม่มีท่าทีว่าจะหมดสักที ทางด้านโดรุนที่เฝ้าสังเกตการอยู่บนกำแพง